ตัวเบลอเลยครับใหญ่กว่าแขนนะครับ น่าจะมีสองโลครับตัวนี้ ยอดมากครับผม จัดแล้ว อืม อืม เอาละ ไม้เดียวกัดเลยโอ้ยโหดโอ้ยสัตว์นี้ตัวใหญ่ด้วย
มอมแมมปลาปลาโคตร
ครับผมก็สวัสดีครับทุกท่าน ก็วันนี้พบกับผมเช่นเคยครับนบอลนะครับผมในช่องบอลลัวนะครับผม ก็ วันนี้ก็ออกมาหาตกปลาเหมือนเดิมวันหยุดครับผม ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงครับวันนี้ก็เลาะตามหมายข้างทางเช่นเคยครับผม ก็จะเลาะไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวไปลองดูครับว่าวันนี้จะมีผลงาน ยังไงเดี๋ยวไปตามชมครับผม นะครับ จัดแล้ว มาหนึ่งแต้มครับนะนะ ทางทาง ไซส์ไม่ใหญ่ครับผม ปลาช่อนป๊อก ไซส์ป๊อกครับแต้มแรก เก็บไว้ก่อนครับแต้มหมานครับผม เดี๋ยวค่อยปล่อยตอนหลังครับหนึ่งแต้มครับผม ครับเดี๋ยวมาดูเองนี้หน่อยมีตัวป่ะ เองน้อยๆ กัดแล้ว ไซส์น่าจะไม่ใหญ่ เอาแล้วผม ก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับนะนะ ไซส์ มาแล้วสองขีดครับ เต็มคอเลยครับไซส์นี้ ไซส์ประมาณสองขีดครับผมได้อยู่ครับเต็มคอครับหนึ่งแต้มครับผม ห้าลอง กัดแล้วไงยังไง อ๋อมันกัด ตัวเล็ก ตัวไม่ใหญ่มันมีตัว แต่ตัวไม่ใหญ่ ว้าว โดนแล้วนี่ไง มาครับหนึ่งแต้มแล้วนะ ช่องน้อยๆไซส์ไม่ใหญ่มากครับ ปลาครับ น้ำน้อยๆครับไซส์แค่นี้ครับไซส์ป๊อก เก็บไว้ก่อนครับผมหนึ่งแต้มครับ เอาเดี๋ยวลองซ้ำอีกสักสองสามไม้นะนะ น้ำมันน้อยครับไซส์ใหญ่หายาก ลองดู ไซส์ประมาณนี้ก็พอได้สนุกมือครับ กัดอีกแล้วครับผมเดี๋ยวมีตัว กัดอีกแล้วที่เดิมแล้วครับผม มันคืออะไรครับปลามันเล็กครับผม โดนอีกตัวครับผมนั่นฮะที่เดียวกันเลยครับไซส์เดียวกันเลย มันมีตัวครับแต่ตัวมันเล็กครับ ไซส์ ไซส์พอๆแล้วผม ช่อนปอกอีกแล้ว ไซส์เล็กครับผมเดี๋ยวปล่อยครับผม อีกหนึ่งแต้มครับสุดยอดครับผม นี่ครับนะนะข้างทางไหมเล็กๆครับข้างทาง ก็ไซส์ประมาณนี้ครับหลานยังโดนครับไซส์เดียวกันเลยครับผมไม่ต่างกันมากครับผมหนึ่งแต้มน้องตอมโดนมาอีกหนึ่งแต้มครับผมโอ้โห กัดเลย ไปเดียวกัดเลยโอ้ยโหลดโอ้ยสัตว์เฮ้ยตัวใหญ่ด้วย อืม ใหญ่จริง หลุดไปแล้วตัวใหญ่ ตัวใหญ่ แม่งลงไม้เดียวกัดเลย วัดวัดแม่งโดด ใหญ่ กัดแล้วกัดแล้ว เผาวิ่งโอ้ยตัวนี้ไม่หลุดตัวนี้ตัวเล็กโอ้ยหลุดอีกแล้ว
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
สองแต้มครับตรงนี้นะนะ โอ้
หลุด
หลุดเหรอ เออเฝ้าดิ ตีหลายคนแม่งมันระแวงว่ะ
เฮ้
พอตีคนเดียวแม่งเอา
ย กำลังเอื้อมมือไปเปิดกล้องเลย เข้ามาครึ่งทางแล้วนะ
เหรอ
ไปสวยเลย
ตีหลายคนแม่งระแวงไง
ผมอุตส่าห์ ปล่อยให้มันคืนแล้วนะ แม่ง
กัดยากแม่ง
กระโดดกระโดดสะบัดกระโดดสะบัด
เออถ้ากระโดดสะบัดแม่งไม่ค่อยอยู่หรอก
ไอ้เหี้ย กัด
กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว
ไซส์สวยว่ะ มีไซโลอ่ะ
อือโดนแล้วอือไซส์เล็กโอ้ยเรานึกว่าตัวใหญ่ กินแล้วก็ม้วนหางด้วย
มันโหไม่หายเลยว่ะ
มาแล้วนะนะ โอ้วันนี้ได้แต่ไซส์ป๊อกครับผมตัวใหญ่พี่ปูจัดหมดวันนี้ ยอมเขาจริงๆครับผม โอ้ตายตายตาย
อ่อนแรงเลย ต้อม
ครับผม ก็วันนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะ วันนี้ก็ลุยหมายข้างทางมาวันนึงครับผม
ลงได้นะ
ก็ ข้างทางก็พอได้สนุกครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานข้างทางครับผมวันนี้นะนะ
เอาเอาเอาขวดนี้ก่อน
นี่ครับผม ผลงานข้างทางครับผม ดูครับตัวนี้น่าจะเกือบสองครับผม ไปแล้วครับ นี่ผลงานข้างทางครับนี่ก็ มากันสี่คนครับผม มีโปปูโปตอม อันนี้โปเปล่าไม่รู้ครับผม <laughs> ก็ พอได้สนุกกันครับสี่คนก็ช่วยๆกันตกเดี๋ยว เสร็จก็แบ่งปลากันไปกินครับผม ก็แบ่งๆกันไปตัวเล็กก็เดี๋ยวเล็กเกินก็ปล่อยไปครับผมวันนี้ก็ได้สนุกมากครับสิบกว่าแต้มครับผมเกือบยี่สิบครับ โอเคครับผมก็
ปลาขาวเรา
ฝากช่องด้วยครับผมช่องบอลลัวครับผม นี่ครับผมก็ขอบคุณนานาทุกท่านที่มารับชมและติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับ
ค่อยๆลงลงลง หมอมแมมปลาแต่ละตัว